ครับวันนี้นายเทียนได้พาเพื่อนๆมาสู่ท้องสนามหลวงนะฮะ ครับงานพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ครับผม ก็มีประชาชน มาร่วมพิธี มากมายนะฮะแล้วก็มีการ ตรวจ นะฮะตรวจเข้มจากทางเจ้าหน้าที่เพื่อความสงบนะฮะ วันที่12เทิดไทยองค์ราชินี เพื่อนพ้องน้องพี่คงรู้ว่าเป็นวันอะไร ร้องเพลงสรรเสริญ ให้กึกก้องในแผ่นดินไทย พนมมือกราบไหว้พ่อหลวงแม่หลวงของพวกเรา ท่านจะเป็น น้ำฉันจะเป็นป่า ของใจประชา โดยกฎทศพิธราชธรรม ดูแลบ้านเมือง ยามที่พ่อแม่ไม่อยู่เศรษฐกิจพอเพียงโครงการหลวงของพ่อแม่เรา หนึ่งวันที่เราโต คือหนึ่งวันที่พ่อแม่ชรา หนึ่งวันที่เรากล้า คือหนึ่งวันที่พ่อแม่ล้ม ลง หนึ่งวันที่เราสำเร็จ คือหนึ่งวันที่พ่อแม่จากเราไป ลูกๆทุกคน จะตอบแทนพระคุณอย่างไร วันที่5 ธันวาเทิดไทยองค์ราชัน เป็นวันสำคัญ ของปวงชนชาวไทย จะขอเป็นข้า รองพระบาททุกชาติไป พวกเราทุกคน เกิดในรัชกาลที่9ท่านจะเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ของใจประชา โดยกฎทศพิธราชธรรม ดูแลบ้านเมืองยามที่พ่อแม่ไม่ อยู่เศรษฐกิจพอเพียงโครงการหลวงของพ่อแม่เรา หนึ่งวันที่เราโตคือหนึ่งวันที่พ่อแม่ชรา หนึ่งวันที่เรากล้า คือหนึ่งวันที่พ่อแม่ล้มลง หนึ่งวันที่เราสำเร็จ คือหนึ่งวันที่พ่อแม่จากเราไป ลูกๆทุกคนจะตอบแทนพระคุณอย่างไร โอ้โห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  ครับ นายเธียรครับนักร้องและนักแต่งเพลงดังวงดนตรี ดิฟราว์เวอร์แบรนด์ ปทุมคงคา 90 ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไปครับผม แสดงความจงรักภักดีเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะแสดงความรักให้พ่อเรากับแม่เรานะฮะก็ยังไงก็มาได้ตลอดนะครับที่ท้องสนามหลวงนะครับผมครับ วันนี้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมครับ ขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆครับ